ค่ะท่านผู้ชมคะมีแรงงานชาวกัมพูชาสองคนค่ะ
ครับ
คือเรียกได้ว่าเนรคุณชาวบ้านก็ได้นะคะเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาให้ข้าวให้น้ำกินด้วยในระหว่างทำงาน
อืม ยังไงอะ ครับ ครับ
ก็ไปทำการก่อเหตุล่อลวงเด็กผู้หญิงค่ะวัยสิบสามปีเข้าไปในป่าข่มขืนก่อนที่จะมีพลเมืองดีนะคะเข้ามาพบเห็นค่ะ โดยผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากผู้ปกครองของเด็กหญิงน้ำเป็นนามสมมุตินะคะอายุสิบสามปี ก็ผู้ปกครองบอกว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ลูกสาวเนี่ยถูกแรงงานชาวกัมพูชาสองคนล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำเราในป่าหญ้าข้างหมู่บ้านห่างจากบ้านของเด็กเนี่ยไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ โดยที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี คือตอนนั้นเนี่ยมีเพื่อนบ้านที่เขาอาศัยอยู่บริเวณข้างเคียงนะคะเขาไม่ได้ยินเสียงค่ะแล้วก็รู้สึกว่าผิดสังเกต เลยออกไปดูใช้ไฟฉายส่องดูค่ะก็เลยพบเห็นเหตุการณ์นะคะ พอคนร้ายนะเห็นว่ามีชาวบ้านมาก็เลยตกใจรีบวิ่งหนีหลบหนีไปค่ะตอนนี้ผู้ปกครองของน้องก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.ศรีราชาชลบุรี โดยจากการเปิดเผยของผู้ปกครองของเด็กหญิงน้ำนะคะก็มีการให้การค่ะว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา น้องเนี่ยพักอาศัยอยู่กับย่าที่บ้านพักค่ะ แล้วอยู่ๆน้องนะคะน้องก็ได้รับข้อความแชทจากนายลอยอายุประมาณ ยี่สิบ ปีสัญชาติกัมพูชาชักชวนให้ออกไปนอกบ้าน โดยมีเพื่อนคนงานชาวกัมพูชาไม่ทราบชื่อแต่ว่าอายุเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ ปีอีกหนึ่งคนเดินตามไปด้วยโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านข้างเคียงเนี่ยนะคะที่เกิดเหตุเขาจับภาพบางส่วนเอาไว้ได้ค่ะ ซึ่งผู้ปกครองก็ไปสอบถามเด็กหญิงน้ำนะคะก็ทำให้ทราบว่า คือน้องก็เปิดเผยนะคะว่าชายเสื้อขาวเนี่ยค่ะที่ชื่อลอยอายุประมาณ ยี่สิบ ปีทำการข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ก่อนที่ชายอีกคนนึงจะตามเข้ามาข่มขืนต่อแต่ยังไม่เสร็จกิจก่อนที่พลเมืองดีนะคะที่เขาอยู่บ้านข้างเคียงกับที่เกิดเหตุเขาจะมาพบเห็นซะก่อน คนร้ายทั้งสองคนก็เลยหนีไป ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีราชาก็ทำการสอบสวนแล้วก็เร่งส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ให้ไปติดตามผู้ก่อเหตุทั้งสองรายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ